สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าป่ากันค่ะ เราขับรถ เอ ที วี เข้าไปป่า คุณลุงเตรียมการที่จะมองหาต้นไม้ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งห้างล่าสัตว์ ใกล้จะถึงฤดูกาลล่าสัตว์แล้วค่ะ ทุกปีคุณลุงจะเข้าไปเฝ้าน้องกวางหรือกวางป่า ไปล่ากวางป่าค่ะ เรามีใบลายเส้นในการล่ากวางป่า และคนที่นี่มีกิจกรรมเช่นนี้ทำกันทุกปีการที่จะเข้าไปล่ากวางนั้นเราควรจะไปติดตั้งห้างล่าสัตว์ไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อเพื่อป้องกันการมีกลิ่นที่ผิดปกติ เพราะกวางจะคอยดมกลิ่นผิดปกติแล้วเขาจะไม่เดินมาในทางที่เขาได้กลิ่นนั้น การจะหาที่เหมาะสมคุณลุงพิจารณาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Deer Track หรือทางที่กวางใช้เดินทางเดินผ่านบ่อยๆ เพราะป่านี้กว้างมาก การที่จะหาความเหมาะสมนั้นหาได้หลายจุด แต่เราไม่แน่ใจว่ากวางยังใช้อยู่ในปัจจุบัน หรือเมื่อถึงฤดูกาลล่าสัตว์ เขาจะยังใช้อยู่หรือเปล่าหากเราเจอที่เหมาะสม ต้นไม้ที่เหมาะสม คุณลุงก็จะไปติดห้างทิ้งเอาไว้ คุณลุงมีห้างฝรั่งสำหรับนั่งล่าสัตว์ คือห้างสำเร็จรูป ใช้ติดตั้งได้เลย มีอยู่หลายอัน ซึ่งจะไปตั้งไว้ตามจุดต่างๆบนต้นไม้ ที่นี่มีความปลอดภัยสูงจากการลักขโมยนอกจากนี้คุณลุงยังมีที่ล่าสัตว์ประเภทที่สามารถจะไปถึงแล้วปีนขึ้นไปรอเพื่อจะล่าได้เลยด้วย เป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่คุณลุงปรับใช้เมื่อปีที่แล้ว เรามีลิมิตในการล่าสัตว์ ในแต่ละปี หากเราล่ามาได้ เราจะนำเอาเนื้อของเขามาแช่ช่องฟรีซ เอาไว้กินได้ตลอดฤดูหนาว กิจกรรมการล่าสัตว์นี้ กลายเป็นสิ่งที่สืบเนื่องกันมาแต่สมัยโบราณของที่นี่ เพราะผู้คนจะไม่มีร้านขายของจำนวนมากหรือหลายร้าน ที่จะซื้ออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นการล่าสัตว์และเก็บเนื้อของสัตว์เอาไว้กิน เป็นวิธีหนึ่งสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองที่หนาวเหน็บเมื่อถึงฤดูหนาว หิมะหนา และไม่สามารถเดินทางออกนอกบ้านได้ นี่ค่ะ เราเจอรอยเท้ากวางด้วย สองกลีบหน้าและปลายเท้ามีเล็บที่จิ้มลงไปในพื้นดิน นอกจากนี้เราจะเห็นจากรอยเดินทางของพวกกวาง กวางจะใช้ทางเดินที่สม่ำเสมอ ป้าอ้อยก็เลยขอถือโอกาสพามาแนะนำให้รู้จักพืชป่าชนิดหนึ่งที่คนไทยเรียกมันว่าเขื่อง นี่ค่ะ ลำต้นของมันเป็นแบบนี้มีหนามและเลื้อยพันไปเรื่อยๆ ยอดของต้นเขื่องเราสามารถนำมา กินได้ต้มและจิ้มน้ำพริก และมันคืออาหารโปรดของกวางจะสังเกตเห็นได้ว่า ต้นเขื่องแต่ละต้นไม่มียอดเลย เพราะ กวางเก็บกินจนหมด หมายความว่าป่านี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกวาง นี่ค่ะ ยอดนี้สวยมาก ลอดหลุดสายตากวางไปแบบนี้แหละค่ะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกแสนอร่อย ป่านี้มีใบเขื่องอยู่พอสมควร เชื่อว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการมาป่าของเราในครั้งนี้ และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ